สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นรูเล็ตแบบ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
8 แถวนะครับ ซึ่งเป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี EP ที่ 4 ที่ลงเดิมพันแบบ 1 คอลัมน์นะครับ ก็คือ 4 แถวนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสูตรการตรงข้ามกันนะครับ ในการเล่นตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็โอกาสชนะทั้งหมดน่าจะประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 60-70% เลยนะครับในการชนะนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่จะไปเล่นนะกันนะครับ
โปรดหยุดการเดิมพัน
ก็จะมีตัวแบบทดสอบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปตัว EP นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณ 11 ข้อครับนะประมาณ 11 ข้อนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้ามาเป็นแบบทดสอบอยู่ทั้งหมด 10 ข้อนะครับ เพื่อจะให้สมาชิกทุกท่านนะครับ ในการเดิมพันว่าเราต้องตัดสินใจลงอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ อาจจะดูคลิปนี้แล้วค่อยไปทำแบบทดสอบนะครับนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะใช้การเดิมพันแบบทุกเกมนะครับ ตัวที่เป็นแบบทดสอบนะครับ
32
คือเป็น
32
เกมที่เราเล่นกันนะครับ โดยที่ว่าเล่นตามสูตร 100% อันนี้ก็คือจะเป็นเล่นแบบว่าบวกประสบการณ์เข้าไปด้วยนะครับก็คือจะมี
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
ตอนไลฟ์นะครับ ก็จะเล่นนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
วางเดิมพันสำเร็จ
ตอนเล่นนะครับตอนเล่นจริงเนี่ยก็จะมีลักษณะของการความน่าจะเป็นเพิ่มเติมนะครับ ก็คือตัวนั้นนะครับ ก็มันจะดูสถิติได้แค่ 6 เกมเนาะที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งนะครับก็เป็นความน่าจะเป็นที่มันจะออกนะครับ
โปรดหยุดการเดิมพัน
ในการเล่นเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวคลิปนี้ก็คือจะเป็นการเดิมพันแบบคูณ 3 นะครับ คูณ 3 เข้าไป ตัวนี้ผมมีทุนอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ เข้ามาดูกัน วันนี้ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับออก 35 ชนะเกมที่ 1 แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ
35 35
ก็ออก 35 นะครับ ก็บวกมา 100 นะครับ จริงๆตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้ทุนที่ 8,000 จริงๆ มันก็จะทบได้หลายไม้มากกว่านั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว วางเดิมพันสำเร็จ
ก็วางเดิมพันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเดิมพันง่ายกว่าวิธี 10 แถวนะครับ แล้วก็เดิมพันง่ายกว่าตัวที่เป็น
โปรดหยุดการเดิมพัน
คลิปก่อนหน้านี้ครับตัว EP4 นะครับที่วางเดิมพันต้องมาแก้ชิปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอันนี้ถามว่าแม่นไหมมันก็โอกาสแม่นก็ประมาณสัก เกือบ 70-80% นะครับแล้วก็เราใช้การทบเงินทุนเข้าไปแล้วครับแล้ว ก็การจัดการทางการเงินเนาะนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ถูกครั้งที่2ติดนะครับ2ครั้งติดนะครับ ซึ่งนะครับการเล่นนะครับแต่ละสูตรเนี่ยของรูเล็ตนะครับเราไม่ควรเล่นสูตรใดสูตรหนึ่งตายตัวนะครับถ้าเราเล่นยาวๆแล้วเราเล่นเองนะครับ
31 31
ก็ควรจะเล่นมีการปรับ เปลี่ยนนะครับเพราะว่าทุกสูตรมันมีการแตกอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราใช้หลักการเดิมเนี่ยเราอาจจะต้องใช้หลักการเดิมว่า
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
ตัวอย่างนะครับผมจะลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะเริ่มลงเดิมพันอย่างนี้นะ แต่ทีนี้นะครับผมบอกว่าผมต้องการเล่นอย่างนี้ครับเพราะว่าผมคาดว่าผมถูกมาหลายตาแล้วไอ้ตัวเนี้ยผมก็ลงแค่คอลัมน์นี้คอลัมน์เดียวเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับ
วางเดิมพันสำเร็จ โปรดหยุดการเดิมพัน
ตอนนี้ก็เล่นมาทั้งหมดประมาณ 3-4 นาทีแล้วนะครับผมอยากเล่นสักประมาณ คลิปหนึ่งสักประมาณ15นาทีนะครับในการเล่นนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ดูซิว่าใช้เวลาวันละ15นาทีนะครับจะกำไรอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ ผิดแล้วนะครับผิดตาที่1นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีในบททดสอบนะครับใครลองดูนะครับว่าผมจะเล่นลักษณะไหนนะครับเกมถัดๆไปนะครับ
34 34 ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
เราก็กระเดิมพันอย่างนี้ครับเข้าไปทบ 3นะครับคูณ 3
วางเดิมพันสำเร็จ โปรดหยุดการเดิมพัน
เพจเกมที่2นะครับซึ่งนะครับสังเกตนะครับเกมที่ออกอย่างเงี้ยนะครับที่มันออก34นะครับ31เนาะตรงนี้น่าจะไม่เห็นนะครับ31แล้วก็35นะครับแล้วก็32นะครับ ก็ในตัวนี้นะครับ โอกาสที่จะออกศูนย์ก็มีนะครับใครที่ลงอย่างนี้อาจจะลงศูนย์ไว้ด้วยก็ได้นะครับ
35 35 ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
วางเดิมพันสำเร็จ
โปรดหยุดการเดิมพัน
ครับตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ชนะนะครับเกมนี้
22 22
ก็ชนะทั้งหมด 3 เกมแล้วนะครับ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
ตัวนี้จริงๆก็ยังไม่เข้าสูตรอะไรเลยนะครับ ผมก็อาจจะยังไม่เล่นก่อนนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ
โปรดหยุดการเดิมพัน
รอบนี้ไม่ได้วางเดิมพัน
28 28
โอเคครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะเข้านะครับในการเดิมพันแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมอาจจะเดิมพันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
นะ จริงๆก็ลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ลงแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมมีแบบทดสอบแบบ8แถวอันนี้เนาะ นะครับ
วางเดิมพันสำเร็จ
โปรดหยุดการเดิมพัน
Stop playing. Number 9 in red.
Ang hirap ang kasi sabi ko kanina sa kanila,
19 19
na for renewal. Na-renew na ang problema, walang
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
Yung ginawa ni Rina, Dun sa media and
วางเดิมพันสำเร็จ
Hindi, hindi nga kasi wala daw palang email. Diretso iCloud daw yung ginawa niya.
Left wheel right.
Ayun nga, kaya nga
โปรดหยุดการเดิมพัน
kasi nga, ayan, wala pala talaga Parang ganun yung, basta bukas na yung
Number
Diretso iCloud na sign in nila. Yun, iCloud na. Ayun nga. Eh tapos, yung nag-iisang may access siya, naka-contact ID.
Player number 2. 3 red.
3 3
Kaya sabi niya, saan ko na nga ako? Pinapahirapan ba? Yung apat na account pala yun, automatic lang.
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
Kay Lily, sa asawa niya, sa anak niya, sa yung sa pamangkin niya. Kasi sinabihan niya nga daw na wag mo
วางเดิมพันสำเร็จ
Sabi ni daw ni John,
โปรดหยุดการเดิมพัน
9 talaga
Five.
Final game.
Stop playing.
Ito 37.
Stop red even.
12 12
อันนี้ก็บวกเรื่อยๆนะครับ บวกมา 600 แล้วนะครับ 600 นะ
Collect
ใช้เวลามา 12 นาทีครับเล่นไม่ได้เล่นทุกเกมด้วยนะครับ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
วางเดิมพันสำเร็จ
Left wheel right.
โปรดหยุดการเดิมพัน
Stop the wheel now. Wheel number 21.
33 33
โอเค เกมต่อไปก็ทบคูณ3นะครับ คูณ3ตัวนี้ก็มาดูกันนะครับว่าจะลงช่องไหน
Collect.
จริงๆอยากเล่นตรงนี้มากเลย
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
นะครับ
วางเดิมพันสำเร็จ
โปรดหยุดการเดิมพัน
ตัวนี้ผมเซตการเดินเงินไว้ที่ 4 ไม้นะครับ 4 ไม้ก็พอแล้วใช้ทุนเยอะมากๆเลย ถ้าจะเป็นไม้ที่ 5 นะครับ โอเค เกมนี้ก็ถูกแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 15 นาทีแล้วนะครับ ซึ่งการเดินเงินนะครับ ที่ผมจะบอกว่า ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ทุนจริงๆประมาณ 4,000 นะครับแต่ว่าผมตัวนี้มีทุนอยู่ทั้งหมด
30 30
8,000 เนาะการทบเงินใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 200 นะครับ 200 แล้วก็เป็น
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
200 นะครับ สมมติอันนี้เนี่ย 200 นะครับ แล้วก็เป็น 300 ก็เป็น 600 ใช่ไหม ก็คูณไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ประมาณ 4,000 นะครับ อันนี้น่าลงตรงนี้มากเลยครับ
วางเดิมพันสำเร็จ
โปรดหยุดการเดิมพัน
แต่อย่างนี้โอกาสที่ออกสูงก็ศูนย์ก็มีนะครับ เลขศูนย์เขียวๆเนี่ยครับ ก็โอกาสก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันออกคอลัมน์ที่มันหาร3ลงตัวครับ แถวแนวตั้งตรงนี้นะครับ มันก็เหมือนเป็น feel ลักษณะตอนที่อะไรครับ ตอนที่มันออกคอลัมน์3 25ถึง36 บ่อยๆอะครับ แล้วเราก็ไปชนะในเกมที่22เนี่ยครับ มันก็จะเป็นโอกาสเดียวกันเห็นไหมตัวนี้ก็ถูกอีกแล้วนะครับ ถูกแล้ว
13 13
อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีพอดีแล้วนะครับ ก็บวกมาทั้งหมด 800 นะครับ ใช้ทุนจริงๆก็ มาดูกันเกมที่เดิมพันเยอะที่สุดน่าจะเป็นเกมนี้ 900 นะครับนะก็คือลงทุนไป 1,800 นะครับ 1,800 บวก 600 บวก 200 อันนี้ก็คือ 2,000 2,000 เท่าไหร่ 2,000 แล้วอันนี้บวก 600 นะครับ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
ก็เป็น 2,600 ใช้ทุน 2,600 นะครับในการเดิมเงินอย่างนี้นะครับนะก็ไปดูกันนะครับ ตัวนี้ก็บวก 800 เทิร์นได้มา 27 บาทเนี่ยครับ การหากำไรง่ายๆครับ ทุนแค่ 2,600 แค่นั้นเองนะครับ จริงๆเราก็ใช้แค่นี้กำไร 800 ด้วยซ้ำนะครับ มีทุนสำรองเผื่อไว้เฉยๆนะครับ ตัว 8,000 นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ
โปรดหยุดการเดิมพัน
รอบนี้ไม่ได้วางเดิมพัน